จำนวนนับ 11 ถึง 20 จำนวนนับ 10 ถึง 20 ตอน จำนวน 11 ถึง 20
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พลอยมาทัศนศึกษาที่หอดูดาวกับเพื่อนๆที่โรงเรียนค่ะ วันนี้พลอยเห็นดาวมากมายเลยนะคะ กลุ่มดาวนี้มีจำนวน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เพิ่มมาอีก1เป็น11ค่ะ ส่วนดาวกลุ่มนี้มีจำนวน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และเพิ่มอีก1เป็น12ค่ะ11เป็นจำนวนที่เพิ่มมาจาก10มา1จำนวนค่ะ ส่วน12ก็เป็นจำนวนที่เพิ่มมาจาก11 1จำนวนเช่นกันค่ะ เพื่อนๆรู้จักจำนวน10กันดีแล้วใช่ไหมคะ10 10 10 10 จาก10เพิ่มขึ้นทีละ1ไปเรื่อยๆอีก10จำนวนจะได้จำนวนใหม่อีก10จำนวนแบบนี้ค่ะ10เพิ่มอีก1เป็น11 11เพิ่มอีก1เป็น12 12เพิ่มอีก1เป็น13 13เพิ่มอีก1เป็น14 14เพิ่มอีก1เป็น15 15เพิ่มอีก1เป็น16 16เพิ่มอีก1เป็น17 17เพิ่มอีก1เป็น18 18เพิ่มอีก1เป็น19 และ 19 เพิ่มอีก 1 เป็น 20 ค่ะ นี่คือจำนวนตั้งแต่ 11 จนถึง 20 นะคะ ตัวเลขจำนวน2หลักขึ้นไปเหล่านี้ เราจะนำเลขโดดซึ่งมีทั้งหมด 10 ตัว ได้แก่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 0 มาเขียนสัญลักษณ์แสดงแทนจำนวนเหล่านี้นะคะ
วิชาคณิตศาสตร์ หน้า 102 แบบฝึกหัดบทที่ 4 จำนวนนับ 11 ถึง 20 แบบฝึกหัด 4.1 การนับ 11 ถึง 20 1. โยงเส้นจับคู่รูปที่แสดงจำนวนเท่ากัน ให้นักเรียนดูจำนวนด้านซ้าย เปรียบเทียบกับจำนวนด้านขวา หากข้อไหนมีจำนวนที่เท่ากัน ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับจำนวนด้านซ้ายกันก่อนค่ะ ในรูปภาพ 1 มัดจะมีจำนวนเท่ากับ 10 นะคะ 10 แล้ว 11 12 13 14 15 16 17 เมื่อเราทราบจำนวนแล้ว ให้นักเรียนเขียนจำนวนไว้ด้านข้างของข้อนั้นๆเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 10 แล้ว 11 12 เขียนเลข 12 ลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 เขียนเลข 19 ลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 10 11 12 13 14 เขียนเลข 14 ลงไปเลยนะคะ และข้อสุดท้าย 10 11 เขียนเลข 11 ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปนับจำนวนฝั่งขวามือนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เท่ากับ 10 นะคะ 10 แล้ว 11 12 เขียนเลข 12 ลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 10 แล้ว 11 เขียนเลข 11 ลงไปเลย ข้อที่ 3 10 แล้ว 11 12 13 14 เขียนเลข 14 ลงไปเลยค่ะ ต่อไป 10 11 12 13 14 15 16 17 เขียนเลข 17 ลงไปค่ะ และข้อสุดท้าย 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 เขียนเลข 19 ลงไปได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนทราบจำนวนทุกข้อแล้ว ต่อไปให้นักเรียนนำไม้บรรทัดขึ้นมาค่ะ จากนั้นโยงเส้นจับคู่จำนวนที่เท่ากันในแต่ละข้อให้ถูกต้อง หน้า 103 ข้อ 2 วงล้อมรอบคำที่บอกจำนวน ให้นักเรียนดูรูปภาพในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมานับจำนวนของไข่กันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ไข่มีทั้งหมด 13 ฟองนะคะ ให้นักเรียนเขียนเลข 13 ลงไปเลย ต่อไปมาดูตัวหนังสือด้านล่างค่ะว่าข้อไหนอ่านว่า 13 ข้อที่ 1 ส อี บ 10 ส อง 2 12 ข้อนี้ยังไม่ใช่นะคะ ต่อไป ส อี บ 10 ส อาม 3 13 ข้อนี้คือ 13 ตรงกับจำนวนที่เรานับนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเขียนวงกลมล้อมรอบคำว่า 13 แบบนี้เลยค่ะ และคำนี้อ่านว่า ส อี บ 10 ส อี สี ไม้เอก 4 14 ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เป็นรูปของโดนัท กล่องที่ 1 มีโดนัทอยู่ 10 ชิ้น เดี๋ยวเราจะมาบวกเพิ่มกล่องที่ 2 กันนะคะ 10 แล้ว 11 12 13 14 15 16 มีโดนัท 16 ชิ้น ให้นักเรียนเขียนเลข 16 ลงไปเลยค่ะ จากนั้นมาดูตัวหนังสือด้านล่างนะคะ ว่าข้อไหนอ่านว่า 16 ข้อที่ 1 ส อี บ 10 ส อี สี ไม้เอก 4 14 ยังไม่ใช่จำนวนที่เราต้องการนะคะ ต่อไป ส อี บ 10 หอ อาหา ไม้โท 5 15 ข้อนี้ก็ยังไม่ใช่ค่ะ ข้อต่อไป ส อี บ 10 หอโอก 6 16 ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้อ่านว่า 16 ให้นักเรียนเขียนวงกลมล้อมรอบคำว่า 16 เลยค่ะ เหลืออีก 2 ข้อ ให้นักเรียนลองฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอน สู้ๆค่ะนักเรียน เมื่อทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้ครูตรวจด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ